ท่าน สวัสดีครับ ผมกัปตันหน่อยครับ
ผมกัปตันเหมครับ
และนี่คือรายการ
InsideCockpit
เย้
กลับมาชนนิ้วกันอีกแล้วครับผม
กลับมาชนแล้วครับกับเทปนี้
ครับผม
เรามีกัปตันรูปหล่อหนึ่งท่านครับ
รูปหล่อใช่ฮะ
กัปตันเอกสิทธิ์ดวงมานครับหรือว่า
ครับผมมาเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้แต่ก่อนอื่นเราต้องอย่าลืมขอบคุณผู้มีอุปการะคุณของเราก่อนวันนี้
ครับวันนี้ ครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้ครับคือ
ครับ สมาคมนักบินไทย
ครับ
กัปตันสนองมิ่งเจริญนะครับให้
ครับ
สถานที่แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยสำหรับการจัดรายการ InsideCockpit
ใช่ครับ
นะครับให้น้องๆพี่ๆได้ดูกัน
ครับพบกับหน้าตากัปตันก็เข้าไปอยู่ในเพจของสมาคมนักบินไทยครับมีความรู้ดีๆครับ
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้มาถึงเรื่องราวของกัปตันเอฟรูปหล่อของเราดีกว่าครับ
ใช่ครับผม
หลาย
โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรเห็นอยู่ตลอดเลยใน Facebook เพิ่งมาเจอตัวจริงแต่จริงๆเราเจอกันมานานแล้วใช่ไหมเราเคยทำงานร่วมกันใช่ครับ
ใช่ เห็นอยู่ ใช่ ตัวจริง เจอกันมานานแล้วเคยบินด้วยกันแล้วครับ แต่ว่าให้กัปตันเอฟเล่าประวัติส่วนตัวเองเลยดีกว่าไหมครับผมครับผม
ดีฮะ ดีครับผม
ได้ครับ
ขอสวัสดีกัปตันเอฟเป็นทางการ
เป็นยังไงมายังไงสวัสดี
สวัสดี
อีกทีคร
ครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ แฟน
ครับผม
กัปตันเอฟ
คลับ InsideCockpit ก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็สวัสดีพี่เมย์กับพี่หนุ่ยต้อง
ครับผม
ก็
ผิดข้างเอาพี่หนุ่ยกับพี่เมย์
พี่หนุ่ยครับ
ครับไม่เป็นไรครับได้หมดถ้า
ครับ
ครับ
สดชื่น
กัปตันเอฟมุก
เออเพราะว่า
ยิงมุกตั้งแต่แรกเลยดูสิ
ครับผม
อ๋อก็
ครับกัปตันเอฟเป็นคน
ครับ
เริ่มจากแนะนำตัวก่อนนะพี่เนาะ
น่ารัก ครับ
ฮะ
ตรงประวัติคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ครับ
ครับ
ผมก็เอกสิทธิ์ดวงมานะครับชื่อเล่นชื่อเอฟครับ
ครับ
ก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับ
อืม
ครอบครัวก็จากฐานะปานกลางครับ
ครับ
คุณพ่อก็รับราชการเป็นทหารอากาศ
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้จบโรงเรียนเรืออากาศเหมือนผมหรือพี่เมย์นะครับ คุณพ่อเป็น
ครับ
อ๋อ
นายทหารชั้นประทวนแต่ก็ได้สัญญา
อืม
อ๋อ
บัตรในสุดท้ายก่อนที่คุณพ่อจะเสียแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับ
เหมือนคุณพ่อผมเหมือนกัน
อ๋อครับ
เป็นนักเรียนจ่าอากาศเริ่มก่อนนะครับ
คล้ายๆกัน เหมือนกันเหมือนกันครับผมจะเป็นนายร้อยฮะ
ครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับผมจบร
อ๋อ
ครับ อ๋อเหมือนกับกัปตันเมย์ครับ
ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้คุณพ่อ
คุณพ่อก็ไปสบายแล้วครับอยู่บนสวรรค์คุณพ่อเสียตอนผมจะจบศิษย์การบินที่จากหัวหินพอดีครับ
อ๋อ
ครับ
ยังไม่ทันได้พาคุณพ่อไปท่องเที่ยวเลยครับคุณพ่อก็ไปเที่ยวมองเห็นทั้งโลกแล้วครับอยู่ข้างบนแล้วเรียบร้อย
อืม ไม่เป็นไรตอนนี้คุณพ่อมองดูเอฟบินอยู่ข้างบนฟ้าครับ
สบายไปแล้วครับครับ
อืมอืม
ก็ตัวผมเองเป็นคนเกิดที่โคราชนะครับนครราชสีมาเกิดโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเลยเพราะว่าคุณพ่อเป็นทหารอากาศอย่างที่ว่าก็อยู่ที่กองบินหนึ่งที่โคราช
ครับ อืม ครับ
ครับ
หลังจากเกิดก็ย้ายมาเรียน อนุบาลประถมที่ลพบุรีครับ
ครับ อื
ก็พอดี
ม
มีดวงครับจับฉลากได้โรงเรียน ประจำจังหวัดอนุบาลประจำจังหวัดดวงครับจับฉลากครับ <laughs> ไม่ได้สอบเลยครับ
เก่งเลยไม่ได้ดวงนะเก่ง <laughs> เอาละโอ้
ครับ แต่ก็ ไม่ได้เรียนอยู่ลพบุรีนานเท่าไหร่ครับมัธยมก็ต้องย้ายกลับเข้ามาเรียนที่กรุงเทพที่โรงเรียนสารวิทยา
อืมมปลายช่วงมปลายอ๋อมต้นเลย
ตรง ทางมต้น และมปลายเลยครับ
ครับ
ก็ถ้าสอบที่สารวิทยาไม่ได้คุณพ่อก็คงบอกให้เรียนวิทยา
อื
อืม
ซึ่งเป็นโรงเรียนของลูกหลานทหาร
มทหารอากาศ
เหมือนเดิม
อากาศล้วนๆเหมือนเดิม
อ่าใช่
อืมครับ
เข้าวงจรครับอะไรอย่างนี้แต่ก็โชคดีดันสอบสระได้นะฮะก็เลยอยู่ที่สารวิทยา
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็โชคดีอีกก็ที่ม.4 ก็สอบได้นักเรียนเตรียมทหาร
อ๋
ครับ
เหมือนพี่เหมย์ครับ
อครับ
ก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนเตรียมทหารรุ่น39ครับ
รุ่นอะไรครับ อืม
นักเรียนเรืออากาศรุ่น46ครับ
อืมรุ่นใกล้พี่เหมย์ไหมครับ
อืม ใกล้ครับใกล้ใกล้กันครับผมครับ
โอ้โห
อืม
รุ่นหลานได้เลย
<laughs> ไม่เคย
รุ่นหลานพี่เหมย์ได้เลยครับ
แหม
เออ
ช่วยพี่หน่อยก็ไม่ได้
แหม
แต่ถ้าดูจากหน้าตาแล้วรุ่นใกล้กันครับ
อ้าว
อ๋อได้ได้แหมก็ยังได้
เป็นพี่กับน้อง
ครับผม
ได้ครับ
เพราะห่างกันขนาดคุณปู่กับหลานก็ยังเรียกพี่กับน้องครับ
อ่า ฮะ
อื
ครับ
เป็นโรงเรียนที่ปลูกฝังว่ายังไงก็เรี
มให้กำลังใจพี่เขาดีมาก
ยกพี่และ
ครับผม
อืม
เรียกน้องมีแค่เรากับนายแค่
ครับ
คิดได้สองอย่างนะครับกับตันเอฟครับคือหน้าไม่แก่เหมือนกันก็หน้าเด็กเหมือนกันนะครับผม
นั้น ครับ งั้นเราเอาหน้าเด็กเหมือน
หน้าเด็ก
เอาหน้า
กันแล้วกัน
แล้วกัน
เด็กนะครับโอเค
ครับพี่เราเข้าข้างตัว
เราต้องเชียร์
ครับ
เองครับ
กันเอง
ครับผม
พี่เมย์ครับ
ครับครับแล้วจบในอากาศมากัปตันเอฟเป็นนักบินไหมครับ
ครับ
ก็โชคดีเช่นกันครับปีสุดท้ายที่โรงเรียนเรืออากาศของผมคือทดสอบสิทธิการบินพร้อมกันระหว่างสิทธิการบินกองทัพกับสิทธิการบินการบินไทย
ครับ ครับ
ใช้ผลตรวจร่างกายอันเดียวกันเพียงแต่สอบที่ไม่เหมือนกันคือพอสอบของกองทัพ attitude อันหนึงของการบินไทยก็อีกอันหนึงโดย professor ชาวต่างประเทศ
อ๋อ
อืม
ที่ว่าการบินไทยจะต้องใช้ professor ชาวต่างประเทศเพื่อ
ครับครับ
ครับ
ทดสอบนักบินนะครับ
ครับ
แล้วการบินไทยประกาศผลก่อนครับ
อืม
อืม
ว่าใครได้สิทธิการบินการบินไทยแต่ในขณะที่ยังไม่ประกาศ
อือฮึ
ผลของสิทธิการบินกองทัพ
ครับ
ถ้าสละสิทธิ์ สิทธิการบินการบินไทยถ้าได้แล้วสละสิทธิ์
ครับ
ก็ไปลุ้นเอาเองอีกทีหนึ่งว่าจะได้สิทธิการบินกองทัพหรือเปล่า
อ๋อซึ่งก็ยังไม่รู้ผลอีก
ก็ยังไม่รู้ครับ
อืม
ตอนนั้นก็เพราะฉะนั้นรุ่นผมใครที่ได้สิทธิการบินไทยไม่มีใครสละสิทธิ์เลยครับ
<laughs> โชว์ไว้ก่อนนะครับโชว์ไว้ก่อน
ก็เลยไม่มีใครสละสิทธิ์ครับก็ทุกคนที่สอบตอนนั้นก็เลยเป็นสิทธิการบินการบินไทยกันหมดเลย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ถ้าติดสิทธิการบินกองทัพด้วย ที่ในกองทัพก็จะเลื่อนขึ้นมาครับใครที่เป็นสำรองอันดับ1 2 3สมมติติดการบินไทยมา10คนก็ได้สำรองที่1ถึง10 ก็ได้ขยับขึ้นมาได้เป็นสิทธิการบินกองทัพก็เหมือน
ครับ ครับ อ๋อ
ช่วยเพื่อนในรุ่นไปด้วยครับจากเพื่อนที่เป็นสำรืองก็จะได้เป็นนักบินด้วยโดยปริยายเพราะว่า
อ ม อ๋อ
ส่วนหนึ่งลาออกมาอยู่การบินไทยแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้วก็ชดใช้ หนี้สินให้กับทางรัฐบาลไปครับ
ครับ
เพราะว่าที่เรียนโรงเรียนในร้อย ตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหาร2ปีโรงเรียนในเรืออากาศอีก5ปีทั้งหมด7ปีนะครับ
ครับ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ผมไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเลยครับ
ใช้ทุนรัฐบาล
ใช่ครับคือมีกางเกงในตัวเดียวเข้าไปเรียนได้แล้วครับ
เอาละครับเอา
มีแจกทุกอย่างตั้งแต่หมวกยันรองเท้าครับนะพี่
ยังดีนะยังมีกางเกงในฮะ
เอารุ่นกัปตันเหมไม่แจกแล้วครับ
ไม่มีครับผม
ไม่มีเลย
ครับผม
ไม่มีอะไรแจกเลยพี่
ไม่ใส่อะไรนอน
ไม่มีฮะเกงในแจกก็แย่แล้วครับผม
เอา
ครับ
ก็หมายถึงว่าพี่เหม
ครับ
อ๋อต้องมีอย่าง
กับผมว่ามีแค่กางเกงใน
อ๋อ
เดียวมีอย่าง
โอ้ผมเข้าใจ
ติดตัว
เดียว
ผิดแหม
มีกางเกงในติดตัวไปอย่างเดียวครับที่เหลือเขาแจกทุกอย่างครับ
ตกใจ เพราะจำได้ว่าตอนนั้นไม่มีใครแจกกางเกงในให้
ไม่มี
<laughs> ครับผม
คือไม่มีเกงในแจกครับพี่คือมีกางเกงในติดตัว
เออ อ่า
แค่นั้นของส่วนตัวอย่างเดียว
ทุกอย่างใช่ครับ
คือ
ใช่ครับแล้วมี
ที่เหลือหลวงให้หมด
อาหาร หลวงให้หมดมีข้าวให้ทานวันละ3มื้อไม่ต้องไปไหนอยู่ในโรงเรียนตลอดก็ยังได้
ครับ
เรียกว่าเป็นอภิชาตบุตรไม่ต้องใช้เงินของคุณพ่อคุณแม่เลยเรียน
ครับ
ใช่ครับ
หนังสือเรียนจนจบเลยนะ
อืม
5 ปีใช่ไหมฮะที่เรืออากาศแล้วก็2
ใช่ครับ
ปีที่เตรียมทหาร
ใช่ครับ
ครับจากนั้นเป็นไง
ครับ
ก็จากนั้นก็ด้วยที่ครอบครัวเป็นครอบครัวฐานะปานกลางนะครับ
สอบติด ครับ
ครับ
คุณพ่อก็ให้คำแนะนำเพราะคุณพ่อเป็นทหารอากาศ
ครับ
แล้วพอดีคุณพ่อเป็นนักกอล์ฟ ก็เลยแบบรู้จักกับพี่ๆที่เป็นนักเรียนในเรืออากาศเป็นระดับผู้บังคับฝูงบินผู้บังคับกองการกองบินอะไรเงี้ยครับ
อืม เป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อตีกอล์ฟอะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยแนะนำว่า ออกเถอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
ด้วยที่ทางบ้านผมก็ฐานะปานกลางคือที่
อืม
ครับ
จบมาก็คุณพ่อก็ให้ได้แต่คำแนะนำ
ครับ
กับความรู้ที่ให้มาที่เหลือก็คือแล้วก็พอผมมาอยู่นี่ก็ให้หนี้สินมาด้วยหลายก้อนอย่างเงี้ยให้เราช่วยชดใช้
อืม ฮะ
อืมช่วยอยู่ช่วยอยู่
หนี้ต่อแทนพ่อแม่อะไรเงี้ย
เป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแม่โอ้ลูกกตัญญู
เป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่ครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับลูกกตัญญู
ทุกวันนี้ก็ผ่อนบ้านให้พ่อแม่ผ่อนรถให้พ่อแม่ผมครับ
นี่ดูตัวอย่างนะครับ
สุดยอด
ก็
คนจะเจริญได้ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
กตัญญูครับ
สิ่งสำคัญเลยครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใช่เนี่ยแหละครับเป็นบุญที่เราได้ทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ
เป็นสิ่งสำคัญครับ ครับ
ตกน้ำไม่ไหลครับเพราะว่ามันจะลงไปที่ก้นเรา
จมเลยครับ
ล้อเล่น
ตกไฟ
ล้อเล่นครับ
มิดเลย
ตกไฟ
คือจริงๆอยากแนะนำว่าคือคุณพ่อคุณแม่เขาส่วนใหญ่
อืม
คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เลยใช้คำว่าส่วนใหญ่
ครับ
เพราะว่าก็แนะนำในทางที่ดีกับลูกทั้งนั้นไม่มีใครอยากให้ลูกไปในทางที่ไม่ดีครับ
ครับ ใช
เนาะส่วนให่ญ่
แต่ส่วนใหญ่พอลูกเห็นคำแนะนำของพ่อแม่ก็จะเห็นเป็นเรื่องที่แบบจุกจิกกวนใจอะไรเงี้ยครับเพราะด้วยวัยนะครับ
อื ม ครับ
วัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าเชื่อก็ ผมว่าเป็นคำแนะนำที่ดีครับถ้าเราทำได้ก็ดีถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้รับฟังกลับมาคิดว่าอะไร
ครับ ก็รับฟังไว้อย่างน้อยต้องรับฟัง
ใช
เงี้ยครับ
ครับใช่เพราะว่า
่
อย่าเพิ่งปฏิเสธตั้งแต่ทีแรกอะไรเงี้ยครับ
ใช่อย่าคิดว่าท่านมาจู้จี้ท่านจะมาทำให้เราต้องทำงานเพิ่มขึ้นอะไรนะ
อันนี้หนุ่ยไม่ได้เอาที่บ้านมาเป็น
อืม
inner นะไม่ได้ออก inner มาจากข้างใน
มาไม่ ครับไม่ครับอันนี้คือ
เพราะว่าลูกพี่หนุ่ยก็โอ้โหบินเรียนเป็นคุณหมอนะครับสบายนะครับลูกสาวพี่หนุ่ย
อ่ามา ครับก็
พูดถูกใจ
ครับแหมกัปตันไม่ใช่เลยนะอ่ะกลับไปที่เรียนโรงเรียนการบินดีกว่าครับตอบได้แล้ว
ครับ
ก็พอคุณพ่อแนะนำงี้ผมก็เชื่อนะครับก็ลาออกก็ใช้ทุนกองทัพตอนผมคือเรียนแล้วกองทัพให้เงินด้วยนะครับที่บอกว่าไม่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเสียตังค์แถมมีเงินเดือนให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทุนกองทัพในสิ่งที่
ครับ
หลวงให้มาก็ใช้ทุนไปจำนวนหนึ่ง
ครับ
ครับ
6 หลัก
ครับ
บอกตัวเลขได้ป่ะครับ
ได้ครับได้ครับเป็นแต่ว่าไปใช้เป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะเพราะว่า
อ๋อใช้ทุนกับ เพราะแต่รุ่น
เดี๋ยวนี้เปลี่ยน
ปัจจุบัน
ก็คือเปลี่ยน
ไปแล้ว
ไม่เหมือนกันครับเอาเรารุ่นกัปตันเอฟได้เท่าไหร่ครับ
ไปเรื่อยๆเพราะ ว่ารุ่น F รับเงินเดือนตอนก่อนจบปีหรือ2ปีเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้หนี้น้อยปัจจุบันคือเข้าปุ๊บนักเรียนเตรียมทหารนี่น้อยมีเงินเดือนเลย
อื
อืม
อะไรเงี้ยครับอาจจะไม่เยอะแต่ก็แบบพอเป็นค่าขนมค่าน้ำมันได้
มครับ ครับครับครับ
F ต้องใช้เงินให้กองทัพไป 570,000ครับแล้วก็ไปเป็นศิษย์การบินของการบินไทย
อื มครับ การบินไทยครับ
ครับ
ก็ส่งไปเรียนที่หัวหินครับ
ที่ อ๋อเป็น AP อะไรครับ
บอฝ้าย AP 62 ครับรุ่นห้ลานของพี่เหมีแล้ว
โอ
เอเอเดี๋ยวจะมีคนไม่เข้าใจ
ก็พี่หนุ่ยครับ
AP คืออะไรก่อน
AP คือเป็นชื่อรุ่นนะครับ
เป็นชื่อรุ่น
เป็นชื่อรุ่นของศิษย์การบินที่หัวหินนะใช่ไหมครับ
ของ หัวหินสถาบันการบินพลเรือน
แต่
ครับอย่างผม
หัวหิน
AP 38กัปตันเหม
ครับ
AP
ปี41 41
41 ครับของกัปตัน F ก็ AP
AP 2 ครับ
62 ครับก็ปัจจุบันผมเห็น
62
AP 105
ล่าสุดน่าจะ
อืม
ครับประมาณ
ประมาณนั้นครับ
หนุ่ยไม่ต้องพูดก็ได้ครับ
นั้น เปล่ารุ่นติดกันนะ
อ๋อฮะฮะ
คนฟังเริ่มคำนวณแล้วครับเริ่มนับ
<laughs> ร้อนหลังย้อนหลัง
แต่มันอาจจะดูไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปีหนึ่งอาจจะมี 3-4 รุ่น
หลายรุ่นใช่
อืม
คือแต่ก่อนอาจจะปีละรุ่นหรือปีละ 2 รุ่นใช่ไหมครับ
เราแก่ฮะยอมรับไปเถอะครับ
เราต้องพูดให้ดูดีว่ามันเลขมันรันเร็วครับเลขมันรันเร็วครับ
<laughs> คือเราแก่แล้วครับ
มันเป็นธรรมชาติแหมคนเราก็ต้องมีแก่ไขแก่กันไปตามอายุไขเนาะอืม
เป็นธรรมชาติครับ นะ ใช่ ใช่ครับ เราแต่ว่าหน้าตาดูเด็กอยู่
แต่หน้าตาอยู่เด็กอยู่ไม่เป็นไรครับ
ใช่ครับ
ครับเราแก่ประสบการณ์ใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับแล้วเป็นไงครับตอนไปเรียนที่
ครับ
เป็น
หัวหิน
โอ้โหเป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้วครับ
ไงบ้าง
อ๋อละเพื่อนร่วมรุ่นกี่คนนะตอนนั้น
ครับ
ของเอฟต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกที่การบินไทยรับเยอะมากนะครับ
ครับ
ครับ
แบ่งถึง3ผัดเพื่อส่งไปเรียนที่หัวหินนะครับ
ครับ
ปกติจะมีแค่ปีละ2ผัด
ใช่
ครับ
ผัดแรกที่รับมาจากในเรืออากาศแบบ F และผัดที่2ก็รับมาจากภายนอก
ครับ
ครับ
ก็คือปีละ2ครั้ง
ครับ
แต่รุ่น F เป็นรุ่นแรกที่ส่งถึง3รุ่นครับใน1ปีนะ4เดือนจะมี1รุ่น
อื ม
อืม
แล้วก็เป็นรุ่นแรกที่ใช้ เกณฑ์ว่าใครจะเป็นรุ่น1รุ่น2รุ่น3 ด้วยภาษาอังกฤษครับ
ครับ อ๋อ
ภาษาอังกฤษเริ่มมีผลจริงจังเริ่มเอาภาษาอังกฤษมาว่าเอาภาษาอังกฤษมาสอบแล้วคะแนนภาษาอังกฤษใครดีก็เป็นรุ่นแรกๆ
ครับ เป็นตัววัด
อ๋อ
อืม
แต่โชคดีของ F ครับที่นักเรียนเรืออากาศได้สิทธิ์เป็นรุ่นแรก โดยปริยาย
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับเพราะถ้าเกิดสอบภาษาอังกฤษก็คงอยู่รุ่นสุดท้ายครับ
ไม
แหมถ่อมตัว
หรอกครับเก่งอยู่แล้ว
ฮะฮะ
อะไรเงี้ยครับ
ครับอ่ะต่อแล้วรุ่นนี้ตกลงกี่คนครับที่
ก็ทั้งหมดของ F
ทั้งหมดเลยครับสามพัน
6ถ้า3ผัดรุ่นละ24ก็
72
72 คนครับ
70 คนอืม
นี่คือสิทธิ์การบินของการบินไทยนะครับรุ่นละ 24แล้วก็ยังมีพี่ๆที่
ครับครับ
ครับ
ทุนส่วนตัว
ฮะ
เข้าไปจอยในแต่ละผัดอีกจำนวนหนึ่งครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้รุ่นหนึ่งเยอะมาก
อื มเยอะ เยอะขึ้น
ครับ
ครับ
ทำให้ตั้งแต่รุ่น F จะโดนบังคับอยู่เสาร์อาทิตย์
อ๋อเพื่อที่
เพื่อให้บินเก็บ
บิน
จะบินทำ
ชั่วโมงครับ
ให้จบ
ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะเครื่อง จะครบชั่วโมงในการที่จะเข้าเช็คเร็วมาก50 ชั่วโมง100ชั่วโมงเครื่องต้องเข้าเช็คทำให้เครื่องไม่พอกับจำนวนนักบินที่อยู่ดีเยอะขึ้นกระทันหันตอนนั้นเป็นแบบเป็นปีแรกที่แบบ
อืม ครับ ครับ อื ม
ทุกอย่างก็เลยแบบ
ฮะ
ครับ
ทำให้รุ่น F เหมือนเป็นรุ่นแรกที่ ใช้เวลาเรียนมากกว่า1ปีครับ
อ๋อ
ที่หัวหิน
ก็ไม่ใช่ซ้ำชั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับไม่มีเครื่องให้บินครับตอนนั้นเซสนาก็มีอยู่แค่2ลำครับ150 1152 1 ลำ
โอเค โอ้ ครับ ครับทีบีนายังบินอยู่
TB9 ครับ TB9 ซะส่วนใหญ่
ก็
ก็รุ่นก็เป็นเครื่องบินรุ่นเดียวกันแสดงว่ารุ่นเดียวกันกันสิอย่างงี้
ครับ ใช่ครับ
ใกล้กัน
เป็นเครื่องใช้ไปเปอร์ยังอยู่ไหมครับ
ตอนนั้นก็ยังอยู่ครับ TB9
เห็นไหมรุ่นใกล้กัน
อะไรครับไปเปอร์ครับไม่รู้จักครับผม
Piper ครับ
ไม่รู้จักเหรอครับ
ครับผมไม่รู้จักครับ
แล้ว
หลังๆกลายเป็น Diamond เป็นอะไรกันหมดแล้วนะครับซึ่ง
ต่อ ไดมอนด์ครับ
ไดมอนด์แล้ว
ไม่ทันครับโอ้โหเป็น InsideCockpit
อ่ะจากนั้นมาเข้าการบินไทย
ครับการบินไทยครับก็เป็น ATT 02/04
อืม
02 คือ
เอ้ย 01ต้อง01ครับรุ่นแรกของปี
04
รุ่นแรกของปี
รุ่นแรกของปี
อ๋อ
สูง 2004
04 2004 ครับ
2004 ครับ
ก็เข้าเป็น
ATT ก็คือเป็น
Airline Transition Training Course
ต้องบอกก่อนว่าตอนไปเป็นศิษย์การบินของการบินไทยตอนนั้นยังไม่ได้บรรจุเป็นพนักงานการบินไทยนะครับ
ครับ
ยังไม่มีเลขประจำตัวยังไม่มี
อืม
ID
ครับ
จนกว่าจะเรียนจบที่หัวหิน
แล้วก็มาที่การบินไทย
แล้วกลับมาถึงจะมี ครับถึงจะบรรจุเป็นพนักงานการบินไทย
การบินไทย
ถึงจะได้เงินเดือน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
อืม
อ๋อรุ่น F เป็นรุ่นแรกที่การบินไทยให้เงินเดือนเหมือนกันครับ
อืม
ให้เงินเดือนตอนศิษย์การบินเดือนละ
หลักพันเหรอหมื่นเลยเหรอ
หมื่น หรือ 8,000วันนี้ใกล้ๆหมื่นนะครับ
อ่า ครับครับ
อ่าฮะ
อ๋อเหรอฮะ
รุ่นเราก็ให้รุ่นเราก็ให้ครับ
กับของเราของเราจะ
ให้นะครับ
หลักพัน
เป็นเบี้ยเลี้ยงแทนที่จะเป็นเงินเดือนเหรอฮะ
อืม ใช่เป็นเงินเดือนครับ
ก็เป็นเงินเข้าทุกเดือนเนาะ
เข้าทุกเดือนครับ
ใช่ใช่
ใช่
ก็คือตอนนั้นที่การบินไทย
แต่จำไม่ได้ว่าเขาจ่ายเข้าบัญชียังไง
เพราะผม
ส่งไปเรียนก็คือจะด้วย contract หนึ่งก็คือเป็นศิษย์การบิน
อืม
ถ้าจบศิษย์การบินมี CPL license
ครับ
แล้วไม่ยอมกลับมาบินให้การบินไทยเราก็เสียค่าปรับส่วนหนึ่งถูกไหมครับ
อืม
ก็เป็นจำนวนเงินใกล้เคียงกับที่เราเรียนทุนส่วนตัว
ค่าเราเรียนอ่า
นะฮะประมาณ2ล้านอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรากลับมาบินการบินไทยก็บรรจุเป็นพนักงาน
ครับ
ก็จะเหมือนต้องเซ็นสัญญาอันใหม่อีก
ใช่
ใช่
หนึ่งอัน
ก็ทำสัญญาว่าคุณจะต้องทำงานกับการบินไทยกี่ปีก็ว่า
อ่าโอ
ใช่ครับ
ไปครับ
เค
ก็คือบรรจุเป็น นักบิน
อ่า
First Officer Co-pilot ของการบินไทยอีกทีครับ
ครับ
เครื่องไหนเครื่องแบบไหนเครื่องแบบไหนตอนนั้นที่
อ้าวครับเครื่องบิน
ก็ของเอฟเข้ามา 24 คนก็แบ่งได้แค่ 2 แบบครับ ตอนนั้นมี AB6 ในการบินไทยใช้
AB6
call sign นี้ แต่จริงๆก็คือ A 300
A300 600
อ่าก็เจอต้องเจอคุณหนุ่ยสิ
600 Airbus A 3 โอ้โห ตอนนั้นคุณหนุ่ย popular มาครับ
อ๋อเหรอฮะคือเรื่องอะไรฮะผู้หญิงใช่ไหมฮะ
หึ
<laughs> ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับ
ผมบิน B6 เนี่ยตอนนั้นไม่น่านะ
คุณหนุ่ยลง
รู้สึกเราเจอกันที่จัมโบ้หรือเปล่า
ที่ B6 ครับพี่หนุ่ยลงมา train คุณหนุ่ยลงมา
ใช่ปะ B6 เหรอ
train กัปตันที่ B6
อ๋
อ๋อเหรอครับ
ผมไปเป็น
อ
FO
โอ
โง่ๆอยู่ที่ B6 พอดีครับ
้
อ๋อ
ตอนนั้น
จริงหรือเปล่าครับอ๋อผมนึกว่าเราเจอกันที่จัมโบ้เนี่ย
จริงครับ ผมจำได้ครับเจอคุณหนุ่ยที่ไฟไปค้างขอนแก่นครับ
อืมอืม โอ้โหว้าล่ะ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 แล้วไปไหนกันหรือเปล่าครับเอะ
อืม โอ้ จำแม่นขนาดนั้น
อันนี้เราพูดหลังกล้องก็ได้นะ
รู้สึก เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อที่หลังครับ
ไปกินน้ำหวานกันใช่ไหมฮะอ่
<laughs> ไปกินน้ำหวานไปกินน้ำ
น้ำก็
า
หวาน
ดีอย่างหนึ่งครับคือที่ขอนแก่นพอลงแรมปั๊บโรงแรมเขามีน้ำหวานมาเสิร์ฟเลยครับระหว่างรอกุญแจ
นาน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 เริ่ม
ครับผม
การชีวิต
แล้วเริ่มแล้ว
airline ที่อยากให้ทุกคนลองคือในการที่เราได้ไปค้างในที่ต่างๆนะครับ
ฮะ
ครับสุดยอด
สำหรับการบินไทยจะดีกว่าที่ airline low cost คือ นอนห้องละคนเลยครับไปถึงก็แจกกุญแจห้องคนละ
ไม่มี
อืม
ห้องเพื่อ
ใครนอนด้วยเหรอครับ
เหรอ
ไม่มีเลยครับนอนโดดเดี่ยวเดียวดายคนเดียวตลอดครับ
แย่เลยเหงาเลยเหงาเลย
ทำไมพี่หนุ่ยไปบอกมีตลอดมีคนนอน
อ้าว <laughs> ไม่ใช่
เพราะว่า
อ๋อที่เล่าไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อที่เราไม่ใช่ไม่ใช่
จะได้
อ๋อ
นอนห้อง
อ๋อ
นอนคนเดียวนอนคนเดียวนอนคนเดียวอืม
ละคนจะได้พักผ่อนพี่ได้พักผ่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องทำการบินในวันต่อไป
ใช
เข้าใจอะไรกันผมหมายถึงว่าเพื่อนร่วมกัน
่พักผ่อนให้เพียงพอ
อ๋
บินนึก
เนี่ย
อ
ว่าไปแล้วนอนสองห้อง
ไปกินข้าวผมยังต้องเอาหนังสือไปอ่านแล้วบางที
อ่าฮะ
ตำรามันเยอะไงผมก็สั่ง room service มาทานที่ห้องแบบตันเหมทำบ่อยใช่ไหมสั่ง
ใช่ใช่ใช่ผม
room service เนี่ย
ต้องบอกว่าพี่หนุ่ยนี่หุ่นในแบบ โหหุ่นคนละเรื่องกับสมัยก่อนนะครับตอนนี้หุ่นในแบบ
ฮะ
โอ้โห
ชัดๆเลยครับ
ทำไมฮะสมัยก่อนอ้วนเหรอฮะ
ไม่
หุ่นแบบดีดูดีมีฐานะครับดูจัมโบ้ดู
อ่า
อ๋อ
ภูมิฐานดูภูมิฐาน
เข้าทางเข้าทาง
ดูครับดูหุ่นดู
ตามไว้
ครับผม
ภูมิฐานครับ
โอ้สู้กับตันเอฟไม่ได้ละครับ
ไม่ให้
ใช่ครับ
อ๋อเราเจอกันที่ B6
B6 ก่อนครับ
ใช่
ครับหลังจากนั้นล่ะครับเอฟไปย้ายไปฟีดไหน
หลังจาก B6 ก็เพื่อนๆย้ายไปตอง7กันแต่ว่ามี F กับเพื่อนอีกคนหนึ่งยังไม่ยอมย้ายครับเพราะคิดว่าอยากจะย้ายไปที่จัมโบ้เลยทีเดียวอยากบินไปไกลๆนู่นนี่นั่นแต่ด้วยบางสิ่งบางอย่างก็คือ
อืม ครับ
operation require นะครับก็คือแล้วแต่บริษัทว่าต้องการนักบินยังไงคือบางทีเราก็ไม่ใช่เราจะเลือกได้ทุกอย่าง
อืม ครับ
ใช่
ก็ตอนนั้นด้วยที่ฟีดตอง7ครับ
ครับ
ต้องการนักบินก็เลยโดนบังคับให้ไปบินที่ตอง7
ถูกเชิญไปฮะ
เชิญ
บอก
เชิญฮะ
ไปบิน
ว่า
ครับ
ตองเจ็ด
เชิญนะครับ
ต้องใช้คำว่าเชิญนะครับผม
อืมเชิญ
มีเทียบส่งมาให้ไปตอง7 ไปที่อื่นไม่
มีเทียบแบบว่า
ครับผม
ได้
คุณเอกสิทธิ์กรุณาไปเรียนคอร์ส777 วันที่นี้อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
เพราะว่า ตอนนั้น เทียบเชิญบอกว่าในการจะไปจัมโบ้ต้องเป็น senior co-pilot ที่การบินไทยก่อนถึงจะไปบินจัมโบ้ได้นะครับ
อื
อ๋อเลย
ม
คือการบินไทยจะมีนักบินธรรมดา2ขีดครึ่งนะครับ
สองขีดครึ่ง
ครับสองขีดครึ่ง
แล้วก็ senior co-pilot คือ3ขีด
สามขีด
อืม
แต่ว่า2ขีดครึ่ง3ขีดแต่ละ airline ก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า
เพราะนักบินแอร์เอเชียหรือบางกอกเข้าไปปุ๊บ3ขีดเลย
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ๋อ
Thai Lion Air ก็ train เสร็จแล้วไม่ได้เป็นศิษย์กันไม่ได้เป็นลูกศิษย์แล้วเป็นนักบินธรรมดาก็ยัง2ขีด
ครับ สองอ๋ออย่างสองขีดอยู่
ใช่ครับจนกว่าชั่วโมงเกิน
อ๋อ
1,000 ถึงจะเป็น2ขีดครึ่ง
อ๋
อ๋อ
คือเรื่องขีดนี่ต้องแล้วแต่ของสายบินนะครับเป็นผู้กำหนด
อ แล้วแต่สายการบินใช้เป็นมาตรฐานไม่ได้
ใช่ครับ
อืม
ว่าอันนี้เป็น junior หรือเป็น senior แต่สำหรับ
อืม
แต่ที่แน่ๆหนึ่งขีดไม่มีนะ
การบิน ไม่มีครับ 1
ครับผม
และไลออนแอร์มีสามขีดเต็มไหมครับ
ขีด มีครับก็คือต้องชั่วโมงเกิน 3,000 และมี ATPL ครับ
ก็คือวัดกันที่ชั่วโมงบินเลย
อ๋อ
ใช่ครับบัตรนี้ชั่วโมงบินเลย
ก็ง่ายดีนะจำง่ายดีฮะ
อืมอืม
จะได้รู้เลยแต่ว่ามันดูลำบากตรงที่ว่าคนนี้เป็นลูกศิษย์หรือคนนี้ release แล้วครับ
อ๋อ
อ๋อก็ไปว่ากัน
เพราะว่า 2ขีดครึ่งเหมือนกันหมด
เราก็ไปดูกันอีกที
2ขีดเหมือนกันหมด
ครับสองขีดเหมือนกันหมด
2 ขีดเหมือนกัน
นั้น
เพราะว่า
หมดครับ
ก่อนบินนักบินกัปตันก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าเขาบินกับใครยังไงอยู่แล้ว
ประสบการณ์เป็นยังไง
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ใช่ครับก็เลยดูยากนิดนึง
ครับครับ ครับ
ครับ
ก็เลยอยู่ตอง7ยาวเลยครับ8 ปี
ยาวเลย 8 ปี
ครับ
โอ้โห 8 ปีเลย
อืมเป็นนักบินตองเจ็ดอยู่แปด
นาน
ก็
ปี
มาก
ครับ
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับระหว่างที่บินตองเจ็ด
ก็ ทำให้ชีวิตได้เห็นโลกกว้างของจริงครับเพราะเป็นช่วงที่ตอง7บินทุกที่จริงๆครับ
ครับ
อืม
ไปทุกที่ครับเพราะมีตั้งแต่ตอง7
ครับ
Boeing 77-200 Boeing 77-200 ER
ฮะ ฮะ อืม
ครับ
Boeing 77-300 Boeing 77-300 ER 4แบบครับนักบินตอง7บินหมดทุกแบบครับ
ครับ ครับ ครับไปทั่วโลก
อืม
ไม่มีแยกนะครับว่านักบินตอง7แล้วเป็นซีรีส์อะไรต้องบินได้ทุกซีรีส์ครับ
เออต้องบินอืม
แต่ที่การบินไทยก็มีสิ่งที่ทำให้นักบิน
ได้
remind นักบินได้ดีอย่างหนึ่งคือถ้าไปบินตัว300เป็นตัวที่มีลำตัวยาวกว่าตัว200เนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมี procedure ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับ
อื ม
ทำให้ remind นักบินได้ว่าเอ้ยอันนี้บินตัวยาวอันนี้บินตัวสั้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อาจจะมีข้อแตกต่างกันนิดหน่อยว่างั้นเถอะ
อะไรอย่างนั้นนะครับ
ครับอืม
อ่ะจบชีวิตจาก
การบินไทย
การบินไทยแล้วคราวนี้
อืมหันเห
ก็
มาไทยไลออนแอร์
มา
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม
ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่ในการบินแตกต่างกันไปเลยครับ
อืม
ครับผม
ครับ
จากอยู่ตอง7การบินไทยส่วนใหญ่ 80-90% เป็น route ที่บินไปต่างประเทศ
ครับ
ครับ
ไกลๆออกจากบ้านทีนึงก็อย่างน้อยก็2วัน3วันนะครับ
อือฮึ
ครับ
เพื่อที่เราบินไปยุโรป
ฮะ
ซึ่งพอบินไปถึงของนักบินจะมีค่า limit ที่ว่าบินได้ไม่เกินกี่ชั่วโมง
ครับ
เมื่อมีจำนวน take ขึ้นลงเท่านี้ครับ
ครับ
ก็จำเป็นต้องลงนอนตามต่างประเทศ
ฮะ
อืม
ทำให้ใช้เวลาหลายวันในการกว่าจะกลับ
หลายวันหน่อย
ครับ
บ้านมาอีกทีนึงนะครับ
ครับผม
ครับ
แต่พอมาอยู่ไทยแล้วแน่ บินอยู่แต่ในประเทศครับเพราะฉะนั้นก็ได้กลับบ้านทุกวันครับ
อืม กลับบ้านทุกวันอืม
กลับบ้านทุกวัน
ก็ทำให้ ได้กินได้นอนเป็นเวลามากขึ้นครับเพราะว่าในการบินไปไกลๆของตองเจ็ดที่บอกส่วนใหญ่
ครับ
รูทที่ไปยุโรปหรือไปไกลๆครับจะออกตอนคืน
ครับ
อืม
อืม
ออก5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้นครับ
อย่างนี้ครับ บินตอนกลางคืนเพราะว่านักบินเป็นซอมบี้เป็นแวมไพร์เจอแดดไม่ได้เดี๋ยวละลายไม่ใช่ครับเขาบอกบินกลางคืนประหยัดน้ำมันกว่าอะไรอย่างนี้นะครับไปถึงก็เช้าก็สะดวกสบายผู้โดยสารด้วยได้หลับไปอะไรไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะครับ
อืม อืม ครับครับ ครับ อืม
เป็นนักบินไทยแล้วแนนี้ต่างจากการบินไทยยังไงในแง่ของการทำการบินนอกเหนือจากเรื่องการพักผ่อนแล้วมันอย่างอื่นมีไหม
ก็ในการทำการบินของ Lion จะ take off landing เยอะมากกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอบินในประเทศประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนี้ก็เดี๋ยวก็ลงแล้วครับ
อืม
แล้วก็ลงแล้ว
ขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงขึ้นไปเดี๋ยวก็ลง
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงอยู่นะ
ใช่ครับ
ความถี่สูง
ก็ ใช่ครับถ้าพูดถึงความเสี่ยงก็เสี่ยงกันคนละแบบ
ครับ
เพราะว่าส่วนสำคัญที่เสี่ยงที่สุดในการบินคือช่วง take off กับ landing critical phase นะครับ
Landing ครับ ครับ
ของ Lion ก็จะเสี่ยงตรงนี้ของ
อืม
บินการบินไทยพอบินไกลๆมันจะต้องมีผ่านบริเวณที่ มีภูมิประเทศสูง
ครับ
ซึ่งทำให้บินลงไปก็ยังไม่มีออกซิเจนที่เราสามารถหายใจได้ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ต้องรู้กฎการบินของแต่ละประเทศที่เราบินผ่านอะไรเงี้ยครับแต่พอบินในประเทศ
ครับอืม
พอมีอะไรจริงๆเราก็ใช้ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาคุ้นเคยคุยกันเข้าใจกันมากกว่า
ใช่ อืม ครับ มันก็
เพราะว่าการบินสิ่งสำคัญก็เรื่องการสื่อสารกันนะครับการ communicate เนี่ย
ครับ อืม
ทำให้เกิดในหลายหลายเคสก็คือ misunderstood
อืม เฉลี่ยเดือนหนึ่งหยุดกี่วันครับเอฟเวลาบินกับไทยไลออนแอร์
ฮะ
ก็ทำงานประมาณ4วัน5วันแล้วก็หยุด1วัน2วันคือถ้าเทียบแล้วเหมือนทำงานออฟฟิศมากขึ้นครับ
อืม อื
ครับ
บินเช้า
ม
เลิกถ้าเช้ามากก็เลิกประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับถ้าบินสายๆใกล้ๆเที่ยงบ่ายๆก็เลิกเย็นอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
เย็นหน่อยครับ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีบินข้ามคืนมาแล้วครับ <laughs> ดึกๆมาบ้างครับ
ดึกๆบ้าง เห็นว่าจะเปิด route อีกมากมายเลยใช่ไหมครับของ Thai lion Air นี่
ก็ทยอย
planning จะเปิดอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับที่
ก็ตอนนี้ที่ล่าสุดเลยที่รับสมัครคือที่ขอนแก่นครับก็รับสมัคร
อ๋อ
ในสถานีรับสมัครนี้ก็น่าจะเปิด
ขอนแก่น
อืมอีสาน
รับใช้พี่น้องคนในประเทศไทยนี่
อ่ารอรอ
คนขอนแก่นเตรียม
แหละครับ ใช่ครับ
รอซื้อตั๋วกัน
นั่งเครื่องไทยไลออนแอร์ได้ตรังก็เพิ่งเปิดไปเนาะ
ครับที่ ตรังนี่กำลังจะเปิดวันที่ 10 นี้ครับแล้วก็ที่จะเปิดในเดือนนี้อีก2
กำลังจะเปิดอ๋อ
route ก็คือเป็น route ข้ามภาคจากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่
ครับ โอ
อืม
นะฮะแล้วก็เชียงใหม่ไปสุราษฎร์ครับบินข้ามภาคกันเลยอือฮึ
้ครับ โอ้ ครับอยากฟังกับ
ยอดเลย
อือฮึ
อยากเดินทางกับกัปตันเอฟก็เตรียมจองตั๋วได้เลยไทยไลออนแอร์
ได้เลย
ขอบคุณ
ครับ
ครับผม
มากครับ
แล้วไประบุได้ไหมฮะวันนี้อยากเดินทางกับกัปตัน
คือ
เอกสิทธิ์เนี่ยบอกผมขอซื้อตั๋วไปบินกับกัปตันเอฟเลยไม่ใช่นะผมไม่ไปนะอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็ต้องลองดูครับกับทางฝ่ายขายตั๋ว <laughs> แต่ถ้าง่ายกว่าถามผมครับว่าผมบินอะไรมาไหนเพราะว่าทุกวันนี้มีน้องๆหลายท่าน
อ๋อ
ตามอยู่
อ๋อฮะ
ตามอยู่ซื้อตั๋วบินไปบินกลับโดยที่
บินไปบินกลับ ไม่ลงด้วย
บินถึงปุ๊บรีบลงปุ๊บแล้วก็ไปออกตั๋วรีบบินกลับเลย
โอ้อย่างนี้เลยฮะ
โอ้อย่างนี้เราจะตามกัปตัน
ครับเพื่อนั่งไฟผม
โอ
เอฟทาง Facebook ได้ไหมค้รับเดี๋ยวกัปตันเอฟ
ได้ครับ
ให้เดี๋ยวเราจะ insert
เดี๋ยวเรา insert ให้
ได้เลยครับ
Facebook user ไว้แล้วก็ไปถาม
ได้เลยครับ
ใช่จริงๆ
กัปตันเอฟ
ได้เลยครับ
แฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วแหละคนเนี้ย
แต่ยังมีคนยังไม่ทราบว่ากัปตันเอฟทำไมถึงมีคนตาม
เออ
คนตอนนี้คนยังไม่รู้เอ้ยมีด้วยเหรอคนตามกัปตันเอฟ
ทำไม ทำไม นี่มันเหตุผลที่เราเชิญกัปตันเอฟมาวันนี้เลยแหละ
มีอะไรดี นั่นน่ะสิครับนั่นเลยยังไม่ได้พูดถึงเลย
ว่าทำไมถึงมีแฟนคลับเยอะเหลือเกินเพราะอะไร
ทำไมล่ะกัปตันเอฟ ทำไมถึงอยากมีคนบินด้วยทำไมผู้โดยสารปลื้มนักปลื้มหนาอุ้ยได้บินกับกัปตันเอฟอยากถ่ายรูปมีการ์ดมาให้ด้วยมีของขวัญผมเห็น
เออ ใช่ ฮะ ใช่
อ่าฮะ
มีขนมนมเนยเพียบเลย
ครับ
เยอะมาก
เพราะอะไรครับ
มีแม่ยกเยอะด้วย
มีเสน่ห์กัปตันเอฟมีเสน่ห์ตรงไหน
ครับผมใช่ปะ
<laughs> คือต้องบอกว่า ข้อดีอย่างแรกคือนั่งเป็นกัปตันนะครับ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เครื่องบินปิดประตูเครื่องบินแล้ว คนที่มีอำนาจตัดสินใจมากที่สุดก็คือ PIC Pilot in Command
ครับผม
ครับ
นั่นคือส่วนใหญ่ก็คือกัปตัน
ครับ
คนที่นั่งทางด้านซ้ายนะครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น อยากให้ไฟมีความสุขหรืออยากให้ไฟตึงเครียดก็ขึ้นอยู่กับคนที่นั่งทางซ้ายนี่แหละครับ
อืม
ครับ
อืม
คนที่เป็น Pilot in Command เนี่ยครับ
ฮะ
ซึ่งส่วนตัวผม ก็น่าจะ concept เดียวกับพี่หนุ่ยกับพี่เมย์คือ
ครับ
ถ้าเรามีความสุขแล้วความสุขของเรามันก็จะแผ่ไปหาคนข้างๆอะครับ
ครับ
ผมก็เลยทำทุก
อืม
flight ให้ตัวผมมีความสุขก่อนครับ
ครับ
ครับผม
แล้วผมก็จะได้คนข้างๆก็จะได้รับความสุขจากผมไปอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถึงเราจะเครียดถึงเราจะอะไรยังไงมันต้องเอาไว้ที่หลังครับมันไม่ใช่ตรงนั้นอะไร
ครับ
อื
เงี้ยครับ
ครับ
ม
เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้ทุก flight มีความสุขแล้วก็
อืม
จะมีความสุขได้ยังไงก็คือเรานึกถึงตอนที่เราเป็นผู้โดยสารครับ
อืม
ว่าเราอยากได้อะไร
ครับ
ฮะ
จากลูกเรืออยากได้อะไรจากนักบิน
ครับ
ผมก็พยายามจะให้สิ่งนั้นโดยที่ เขาแค่นึกไม่ต้องร้องขอครับ
อืม
แค่นั้นผู้โดยสารก็จะมีความสุขพอผู้โดยสารอยากได้แล้วเราให้เขา
ครับ
ครับผม
ก็จะไม่ต้องมาร้องขอพอไม่ร้องขอมันก็กลับมาเป็นให้เรามีความสุขครับ
อืม
อืม
ครับ
เพราะถ้าเกิดโดนผู้โดยสารร้องขอมากๆเราก็จะรู้สึก
อืม
อะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างนี้ไหมครับ
โดนขอนู่นขอนี่
แต่ถ้าเกิดเราให้ก่อนเลยที่เขาไม่ร้องขอเขาก็มีความสุข
อืมครับ
เราก็มีความสุขโดยปริยายก็คือ
อืมอิ่มเอมใจ
ผมก็ใจเขาใจเราครับง่ายๆ
แล้วเขาต้องการอะไรบ้างครับผู้โดยสารเท่าที่อยากสัมผัสมาเนี่ย
เท่าที่ผมสัมผัสมาเลยต้องการ
ให้ปั๊บแล้วจี๊ดเลย
ความมั่นใจครับจาก
ครับ
อืม
นักบิน
อืม
อืม
ว่าไฟเนี้ยบินแล้วปลอดภัยไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอน
โอ
ครับ
้
และสิ่งแรกที่จะทำให้เขาปลอดภัยได้คือ
ครับ
เขาเห็นหน้านักบินครับ
อื
อ๋อ
ม
กัปตันเอฟทำไงไหนบอกเลยครับว่าแต่ละ flight นี่ทำอะไรบ้าง
คือ
ทำแบบ
ในแต่ละ flight
ครับ
routine ปกติของนักบินนะครับกัปตันก็คือไปถึงเครื่องก็ต้องทำ
ฮะ
pre-flight ก็คือเตรียมเครื่องดูความเรียบร้อยของเครื่องว่า
ครับ ครับ
ครับ
เครื่องสามารถบินได้ไหมน้ำมันเอาไปโอเคไหมอะไรไหมพอ pre-flight เสร็จเราก็ไปเดินตรวจเครื่องนะครับ
ครับ
นู่นนั่นทุกอย่างพร้อมแล้วก็มานั่งคุยกับน้อง pilot ว่าวันนี้เราจะบินแบบไหนบินอะไรเข้าใจกัน2คนเพราะบินเราบินด้วย2คนนะครับ
ครับ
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 พอเข้าใจตรงกันเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จสรรพคราวนี้ นักบินก็ต้องรอขั้นตอนต่อไปที่ทางฝ่ายต่างๆจะประสานเข้ามา
ครับ
เราก็รอ information ในการรอระหว่างนั้นระหว่างที่รอเราเตรียมทุกอย่างในส่วนของเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ครับ
อืม
ผมก็จะบอกน้อง co-pilot ว่ามีอะไรเรียกพี่นะ
อืม
ครับ
พี่อยู่หน้า cockpit
อือฮึ
นะฮะ
อืม
ผมก็จะเดินออกไปเพื่อได้ไปเห็นผู้โดยสารระหว่างที่หัวหืน้าลูกเรือเขาต้อนรับผู้โดยสารยินดี
อ ม ครับ
เขาก็เห็น
ต้อนรับ
ระหว่างผู้โดยสารเดินขึ้นเครื่อง
หน้าเราด้วย
ใช่ครับระหว่างผู้โดยสารเดินขึ้นเครื่องผมก็ยืนอยู่แต่ระหว่างนั้นจริงๆมันอาจจะขัดกับทางด้าน
ครับ
safety ที่หลายๆคนอาจจะพูดว่าอ้าวแล้วไม่กลัวเขาทำร้ายร่างกายหรือนู่นนี่นั่น
อ่าใช่
แต่ผมก็บอกพี่ๆไปหลายคนว่าผมยังไม่ได้ปิดประตูเครื่องครับ
อืม
แล้วใน cockpit ยังมีน้อง co-pilot อยู่แล้วก็ปิดประตู cockpit ครับ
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 ถ้ามีอะไรจริงๆตอนนั้นก็คือประตูเครื่องยังเปิดอยู่
อืม
เครื่องยังไม่ได้ไปไหนก็คือยังเป็น
ครับยังไม่มีอะไรครับ
on ground ยังไม่ได้ปิดประตูเครื่องเมื่อไหร่ปิดประตูเครื่องเสร็จผมก็ปิดประตู
ครับ
cockpit แล้วล็อกผมก็อยู่แต่ใน cockpit ก็ไม่ได้ออกมาครับ
อืมครับ
ครับผม
ก็ยังไม่ปิดประตูเครื่องยังบอร์ดไม่เสร็จผมก็ยืนให้ผู้โดยสารเห็นหน้า
ครับ ครับ
ซึ่งก็มี แทบจะทุก flight ครับผู้โดยสารก็จะงงว่าอ้าว
ครับ โอ้กัปตัน
วันนี้กัปตันมารับเองเหรอกัปตันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอผมก็จะถามทุกครั้งครับ
อืม อ๋อคนไม่ค่อยเห็นครับ
อย่างที่พี่หนุ่มถามว่าคนไม่เคยเห็นเขาก็กัปตันหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น
อืม
กัปตัน
เฮ้ยกัปตันมีหูด้วยเหรอ
ผมนึกว่าทำไมล่ะครับกัปตันต้องหน้าตาเป็นยังไงล่ะครับ
เออกัปตันมันต้องหน้าตาเป็นยังไง
นั่นนี่ครับผมก็
กัปตันมีหูด้วยครับ
แล้วทุกคนก็จะตอบกันมาถึงว่ากัปตันจะต้องแบบดูอายุเยอะ
อืม อ๋
แก่
ๆจริงๆครับกัปตันต้องแก่ๆผมงอกขาวๆนู่นนี่นั่นผมก็
อ ครับ อืม
ไม่ใช่ครับ
อ
ตอนนี้เปืลี่ยนไปแล้ว
มแล้วมีเซลฟี่ด้วยอะไรด้วย
อะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ก็บอกเขาว่ากัปตันก็จะเป็นอย่างนี้ตามได้ตามมาตรฐานอย่างนี้อย่างนี้ถ้าคุณครบก็คุณก็เป็นกัปตันได้
ครับ
ฮะ
มั่นใจได้ครับไม่ต้องห่วงครับถึงที่หมายปลอดภัยนู่นนี่นั่น
อืม อืมครับ
ครับ
แล้ว
อืม
และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมสร้างก็คือ สร้างความสบายใจเมื่อเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาถือขนมมาหรือมีเด็กมาอะไรเงี้ยผมก็จะแบบสวัสดีค่ะสุดสวยเป็นลูกเป็นเด็กๆเล็กๆสวัสดีค่ะสุดหล่อคือเราก็ทักทายกับลูกเขาคุยกับเขาให้เขาเกิดความสบายใจในการ
ครับ สบายใจ
ครับ
บินพอเขาสบายใจปั๊บ
ครับ
คนไม่มีความเครียดนะครับบินมันก็มีความสุขอะครับ
อืมครับเหมือนเดินทางกับคนรู้จักอะนะ
จริงด้วย
อะไรประมาณนั้นนะครับสร้างความมั่นใจให้กับเขาเพราะว่าพอเงี้ยแล้วต่อไปปุ๊บ
ครับ ครับ
information จากฝ่ายต่างๆเข้ามาว่าอ่ะวันนี้มีผู้โดยสารเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
อืม
เราก็เข้าไปทำตรงนั้นปุ๊บปุ๊บจน
ครับ
สุดท้ายพอใกล้เวลาเครื่องจะออก5นาที10นาทีถ้ามันยังติดอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะออกไปยืนประกาศ ในห้องโดยสารให้เขาเห็นหน้าว่าที่เราพูดเนี่ยเราเป็นคนพูด
อ๋อ
ผมนะผมนี่แหละ
ผมที่เห็นหน้าเมื่อกี้นี้ผมคนพูดแล้วตอนนี้เราติดอะไรอยู่ให้เขาเห็นว่าอ้าว
อืมอืมอืม ครับ
เครื่องเวลาออกแล้วนี่ทำไมไม่ออก
อ๋
อืม
เครื่องมันเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็จะได้ไม่กังวลนะครับ
อ ครับ
ใช่
แล้วก็เป็นโชคดีตรงที่เครื่องบินของผมอะครับมันเป็นทางเดินแถวเดียว single aisle แล้ว
ครับ
ท้องพะโรงเลยเห็นแต่หัวยันหางเครื่องเลยอืม
ก็ คือเห็นแน่นอนทั้งลำใช่ครับไม่ได้แบ่งมีโซนชั้น
อืม
ครับผม
ธุรกิจหรือชั้น
ครับเพราะฉะนั้นถ้ากัปตันเอฟยืนประกาศด้านหน้าผู้โดยสารทั้งลำก็จะเห็นหมด
หนึ่งอะไรเงี้ย ก็เห็นหมดครับทุกคนก็จะชะโงกหน้ามาชะโงกกล้องมานู่นนี่นั่นมาครับผมก็ยืนพูดกันให้เห็นเลยครับว่าไม่ได้มีโผนะพูดกันเห็นให้เห็นความจริงใจว่า
อ๋อ อ๋อถ่ายรูปด้วย ครับ
ผมก็อยากไปครับเพราะผมจะลงท้ายด้วยทุกครั้งของการประกาศว่า ผมและลูกทุกคนจะทำเต็มที่
อืม
สุดความสามารถครับให้เราไปถึงที่หมายใกล้เคียงกับเวลาที่เรากำหนด
ครับ
บนพื้นฐานของความปลอดภัย
ครับอืมก็คือ
อะไรเงี้ยครับนี่คือภาษาไทยภาษาอังกฤษก็แบบ
ความ มั่นใจ
I and my crew will do our best to reach our destination close standard all time
อืม
อืม
based on safety precaution อะไรเงี้ยครับ
โอ้เยี่ยม
ทุกคนก็สบายใจเพราะจริงๆถึงไม่ตรงเวลาเขาก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ขอให้ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
เข้าใจ ใช่ ครับ
ก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็มีความสุข